ไถเก่าญี่ปุ่น ตัวนี้เป็นตัวคูโบต้านะครับ แอล หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง จะไม่ค่อยมีมานะครับ คือตัวตัวคันเร่งนะครับตัวเกียร์ความเร็วเนี่ยเหมือนกับเกียร์ออโต้เราโยกเราจะเอามากก็น้อย หรือจะถอยมากถอยน้อยอยู่ที่คันเร่งตัวนี้นะครับ จะไม่มีเกียร์หนึ่ง สอง สามเหมือนทั่วไป แต่จะเป็นตัวนี้นะครับแทนแล้วก็มี speed ก็คือ High Medium Low นะครับ ก็คือเร็วสุดปานกลางแล้วก็ช้านะครับ ส่วน พี ที โอ ก็มีสามเกียร์นะครับ พี ที โอ มีสามเกียร์ โรตารี่ โรตารี่ตัวนี้น่าจะประมาณเมตรสามสิบนะครับ น่าจะประมาณเมตรสามสิบ ใบโรตารี่ยังเต็มเต็มอยู่นะครับ ใบโรตารี่ยังเต็มเต็มอยู่ ก็มาสตาร์ทเครื่องดูเครื่องยนต์กันครับหม้อน้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดัน น้ำปกติเครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องไม่มีไอ เครื่องยนต์ดีนะครับ ตัวนี้ใช้งานมาเก้าร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ เก้าร้อยหกสิบเก้าชั่วโมงผ่านการใช้งานมานะครับ โอเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบสนใจนะครับ สอบถามได้ สนใจนะครับสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ หก สอง สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ด หรือมาดูรถได้ที่ พี วี ธงชัยแทรคเตอร์นะครับที่ซอยทวีวัฒนาหนึ่ง แขวงหนองถนนทวีวัฒนาแขวงหนองน้ำคูหนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับ รถเรายังมีอีกนะครับในกรุงเทพมีประมาณสามสิบกว่าคันนะครับสามสิบกว่าคัน ท่านใดสนใจนะครับสอบถามมาได้นะครับตัวนี้เปิดราคาที่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ